คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่ 99 ยอมรับตัวตน เมื่อมองดูก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ลอยค้างอยู่เหนือผิวน้ำทะเลและเงาร่างที่ไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ภายในก้อนน้ำแข็งนั้นทั้งปรมาจารย์ลู่คุนและฮูหยินหูกู่ต่างพากันแอบถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งงอกไม่ได้การต่อสู้เมื่อครู่นี้แม้ว่าจะใช้เวลาไปเพียง10 กว่าลมหายใจแต่พลังมหาศาลที่อีกฝ่ายสำแดงออกมานั้นทำให้คนทั้งสองแอบหวาดหวั่นพรั่นพรึงในใจเป็นอย่างยิ่งโชคดีที่พลังของคนทั้งสามสามารถยับยั้งอีกฝ่ายได้ในที่สุด ในเวลาเดียวกันผู้คนในตระกูลลั่วทั่วทั้งกอหมอกทมิฬล้วนมีสีหน้าซีดเผือดด้วยความหวาดกลัวจนแตกตื่นวุ่นวายส่วนใหญ่ล้วนรู้สึกหวาดหวั่นจนขวัญหนีดีฝ่อ ผู้อาวุโสหลิ่วลั่วเฟิงร้องครางออกมาแผ่วเบาด้วยแววตาที่สิ้นหวัง เรื่องที่ตนเองหวาดหวั่นกังวลมากที่สุดสุดท้ายแล้วก็ยังคงเกิดขึ้นจนได้ ในฐานะที่หานลี่เป็นบุคคลเพียงคนเดียวที่ทุกคนในตระกูลต้องพึ่งพาอาศัยแต่ในตอนนี้กลับพ่ายแพ้เสียแล้วชะตากรรมต่อจากนี้ไปของตระกูลลั่วทั้งหมดก็ไม่ต่างอันใดเนื้อปลาบนเขียงตนเองไม่กล้าจินตนาการทั้งยังไม่กล้าขบคิดต่อไป ลั่วเฟิงมีสีหน้ามืดมนพลางทอดถอนใจออกมาด้วยความขมขื่นสิ้นหวัง เมื่อประกายแสงสีขาวเจือจางลงพลันมีเสียงอุทานออกมาด้วยความชื่นชม หานชิวหัวเราะร่าด้วยความเบิกบานยินดีพลางเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้ม สหายนักพรตรู่กล่าวชมเกินไปแล้วคนผู้นี้สามารถต้านทานพลังแห่งกฎเกณฑ์ที่พวกเราทั้งสามสำแดงออกมาได้ด้วยพละกำลังอันมหาศาลของตนเองเพียงลำพังช่างเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายก่อนหน้านี้ของพวกเราอย่างแท้จริงโชคดีที่ได้พวกท่านทั้งสองช่วยเหลือหาไม่แล้วเกรงว่าในครั้งนี้ผู้แซ่หานคงต้องประสบกับความสูญเสียใหญ่หลวงอย่างแน่นอน ฮูหยินหูกู่เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเนิบช้า เพื่อมิให้วิการยาวนานฝันอาจยุ่งเหยิงพวกเราควรรีบจัดการปัญหาให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเถอะ สหายนักพรตฮูกู่กล่าวได้ถูกต้องอย่างยิ่ง หานชิวกล่าวในดวงตาฉายแววเย็นชาวาบหนึ่งประกายแสงสีขาวปรากฏขึ้นบนฝ่ามือข้างหนึ่งจากนั้นหานชิวจึงโบกมือเบาๆคราหนึ่งไปยังทิศทางของก้อนน้ำแข็งที่อยู่ไม่ไกลนั้น ประกายแสงสีขาวสายหนึ่งสว่างวาบขึ้นกลางอากาศดาบสีขาวเล่มหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายกับพระจันทร์เสี้ยวและมีรูปมังกรสลักเป็นภาพนูนอยู่บนพื้นผิวพลันปรากฏขึ้นทั่วทั้งตัวดาบวงพระจันทร์ประปล่างประกายแวววาวราวกับผลึกคลื่นผันผวนแห่งกฎเกณฑ์ขุมหนึ่งแผ่กระจายออกมา สวบ ดาบวงพระจันทร์สีขาวสั่นไหววูบหนึ่งจากนั้นจึงกลายเป็นลำแสงสีขาวพุ่งหายเข้าไปในก้อนน้ำแข็งในพริบตาโดยพุ่งเข้าฟันใส่ร่างของหานลี่ที่อยู่ข้างในโดยที่ความเร็วไม่ได้เชื่องช้าลงไปแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามในขณะนี้ฉากไม่คาดฝันที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจพลันบังเกิดขึ้น หานลี่ที่เดิมทีไม่สามารถขยับกายเคลื่อนไหวได้เลยอยู่ในก้อนน้ำแข็งได้ขยับดวงตาของตนเองเล็กน้อยทันใดนั้นบนผิวกายทั่วทั้งร่างตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าพลันปรากฏรัศมีสีทองนับหมื่นสายแผ่พุ่งออกมาชั่วพริบตาก้อนน้ำแข็งทั้งก้อนพลันเปล่งแสงเจิดจ้าสว่างพร่างพราวหาใดเทียมราวกับดวงตะวันทอแสงบนท้องฟ้าก็ไม่ปาน ได้ยินเสียงแครกดังขึ้นหลายครั้ง ก้อนน้ำแข็งทั้งก้อนเกิดการสั่นไหวอย่างรุนแรงน่ากลัวบนพื้นผิวก้อนน้ำแข็งปรากฏรอยแตกร้าวมากมายหลายสายจากนั้นพลันระเบิดออกเสียงดังปังกลายเป็นสะเก็ดน้ำแข็งแตกกระจายตามผสมกับไอหมอกเยือกแข็งนับไม่ถ้วนกวาดซัดออกไปทั่วทุกทิศทาง วานอนยักษ์ขนทองตัวหนึ่งที่มีความสูง30กว่าจ้างกระโจนออกมาทั่วทั้งร่างเปล่งประกายสีทองเรืองมือที่มีขนยาวปุกปุยข้างหนึ่งคว้าจับดาบวงพระจันทร์ไว้ในมือ ดาบวงพระจันทร์สั่นไหวอย่างบ้าคลั่งคล้ายต้องการสลัดให้หลุดพ้นออกไปให้ได้คมดาบเชือดเฉือนฝ่ามือของวานอนยักษ์จนเกิดเสียงดังเคร้งเคร้งประกายไฟสาดกระเซ็นไปรอบด้านแต่ฝ่ามือของวานอนยักษ์ถูกปกคลุมด้วยเยื่อแสงโปร่งใสชั้นหนึ่งจึงทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บหรือมีริ้วรอยบาดแผลเลยแม้แต่น้อย นี่มันคือตัวอันใดกันพวกหานชิวทั้งสามต่างตื่นตระหนกจนมีสีหน้าซีดขาวด้วยความหวาดกลัว บนเกาะหมอกทมิฬที่ด้านล่างลั่วเฟิงและผู้คนในตระกูลลั่วทั้งหมดต่างพากันตกตะลึงยืนตัวแข็งทื่ออยู่กับที่เช่นกัน เมื่อเห็นร่างของวานอนยักษ์พุ่งทะลุน้ำแข็งออกมาอย่างกระทันหันมีเพียงในดวงตาของลั่วเฟิงเท่านั้นที่มีแววประหลาดใจสายหนึ่งว่าผ่านจนแทบมองไม่เห็น โฮก วานรยักษ์ขนทองร้องคำรามเสียงดังกึกก้องราวกับสัตว์ร้ายป่าเถื่อนในยุคโบราณไร้อารยธรรมก็ไม่ปานจากนั้นนิ้วทั้งห้าจึงออกแรงบีบเค้นลงไปที่ดาบวงพระจันทร์ในมืออย่างแรง ปัง ดาบวงพระจันทร์เล่มนั้นถูกแรงบีบอัดจนแตกสลายกลายเป็นสะเก็ดแสงโปร่งใสกระจายเต็มท้องฟ้า ร่างของหานชิวสั่นสะท้านเมื่ออาวุธวิเศษประจำกายที่หลอมกลั่นออกมาถูกทำลายลงไป จึงทำให้ลมปราณบนร่างลดทอนลงไปถึง3ส่วน ปรมาจารย์ลู่คุนและฮูหยินหูกู่ต่างหันมามองหน้ากันคนทั้งสองล้วนมองเห็นแววตาตื่นตระหนกหวาดหวั่นในดวงตาของกันและกัน ในเวลานี้ร่างอันใหญ่โตของยักษ์วารีสีน้ำเงินกำลังพุ่งเข้ามาหาวานอนยักษ์ขนทองพร้อมทั้งเหวี่ยงกำปั้นทั้งสองออกไปอย่างดุร้าย ประกายแสงสีน้ำเงินเจิดจ้าปรากฏขึ้นบนกำปั้นทั้งสองเงากำปั้นสีน้ำเงินขนาดเท่าบ้านสองสายพุ่งทะยานออกไปบริเวณที่เงากำปั้นทั้งสองพุ่งผ่านไปก่อให้เกิดการสั่นสะเทือนขึ้นในมวลอากาศอันว่างเปล่า วานอนยักษ์ไม่ได้ชกหมัดออกไปเพื่อต้านรับการโจมตีแต่กลับสูดลมหายใจเข้าเฮือกใหญ่จนหน้าอกบวมพองโป่งนูนออกมา จากนั้นจึงอ้าปากเปล่งเสียงร้องคำรามดังกึกก้อง คลื่นยักษ์โปร่งใสขุมหนึ่งประตูออกมามวลอากาศว่างเปล่าที่คลื่นยักษ์เคลื่อนผ่านไปล้วนเกิดการผันผวนบิดเบี้ยวทำให้เกิดระลอกคลื่นที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแม้แต่รอยแยกมิติสีดำก็ปรากฏออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน เมื่อเงากำปั้นสีน้ำเงินทั้งสองปะทะกับคลื่นยักษ์ขุมนี้เงากำปั้นทั้งสองพลันระเบิดออกและแตกสลายไปทีละชุนในทันที ครู่ต่อมาคลื่นยักษ์โปร่งใสอันทรงพลังก็ตรงเข้าครอบคลุมร่างของยักษ์วารีสีน้ำเงินเอาไว้ทั่วทั้งร่างของยักษ์วารีพลันสั่นสะท้านขึ้นอย่างรุนแรงร่างอันใหญ่โตของมันเกิดการบิดเบี้ยวผันผวนอย่างต่อเนื่องประกายแสงสีน้ำเงินบนผิวกายเกิดการสั่นกระเพื่อมอย่างน่ากลัวไม่หยุดมวลน้ำมหาศาลหลั่งไหลออกมาจากร่างของยักษ์สาดกระเซ็นไปทั่วบริเวณโดยรอบ แย่แล้ว สีหน้าของปรีมาจารย์คุณแปรเปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวงสองมือรีบไล่เวทอย่างรวดเร็วราวกับวงล้อประกายแสงสีน้ำเงินหลายสายพุ่งออกมาแทรกหายเข้าไปในร่างของยักษ์วารีตนนั้น แต่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงร่างของยักษ์วารียังคงสั่นสะท้านอย่างน่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดร่างของยักษ์วารีก็ระเบิดออกเสียงดังปังกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆสาดกระจายไปทั่วท้องฟ้าภายใต้แรงสั่นสะเทือนของคลื่นยักษ์โปร่งใสทำให้หยดน้ำเหล่านี้กลายเป็นละอองน้ำและไอหมอกสลายหายไปในความว่างเปล่า ปรมาจารย์ลูกคุณแค่นเสียงครางๆออกมาคำหนึ่งประกายแสงสีน้ำเงินบนร่างพลันหม่นแสงริบหรี่ลงไปอย่างมาก หลังจากที่วานอนยักษ์ขนทองคำรามออกไปแล้วพลันกลายร่างเป็นเงาสีทองสายหนึ่งพุ่งเข้าหาเมฆดำที่อยู่กลางอากาศในทันทีพร้อมทั้งเหวี่ยงแขนชกขึ้นไปเบื้องบนหนึ่งหมัดประกายแสงสีทองสว่างพร่างพราวสายหนึ่งปรากฏขึ้นบนกำปั้น ได้ยินเสียงแหวกฝ่าอากาศดังออกมา เงากำปั้นสีทองขนาดเท่าภูเขาสายหนึ่งพุ่งทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าจมหายเข้าไปในเมฆดำทะมึนนั้นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ทรงพลังอย่างไม่อาจอธิบายได้แผ่กระจายออกมากลายเป็นพายุสลาตันสีทองกวาดพัดออกไปทั่วทุกทิศทาง ฮูหยินหูกู่รู้สึกตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งขณะกำลังคิดจะลงมือแต่กลับสายไปแล้ว เมฆดำทะมึนบนท้องฟ้าถูกฉีกทำลายเป็นชิ้นๆราวกับขอนไม้ผุพังจนได้ยินเสียงแตกหักดังออกมาอย่างชัดเจน จากนั้นมันก็ระเบิดตัวเองสลายหายไปท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำทะมึนก่อนหน้านี้พลันสว่างสดใสขึ้นมาในทันที ฮูหยินหูกู่ครางเสียงหนักออกมาคำหนึ่งร่างโซเซถอยหลังไปหนึ่งก้าวลมปราณบนร่างพลุ่งพล่านปั่นป่วนอย่างรุนแรงประกายแสงสีดำบนผิวกายก็มืดหม่นสลัวลงไปอย่างมากเช่นเดียวกัน วานอนยักษ์ขนทองพลันหันศีรษะกวาดสายตามองไปที่ร่างของเทพบาลทั้งสามที่อยู่เบื้องล่าง ในที่สุดสายตาก็หยุดอยู่ที่ร่างของหานชิวประกายแสงสีทองร้อนแรงสายหนึ่งว่าผ่านไปในม่านตา หลังจากนั้นในทันทีร่างใหญ่โตของวานรยักษ์พลันแปรเปลี่ยนเป็นเงาเลือนรางสีทองสายหนึ่งพุ่งดิ่งลงมาหาคนทั้งสามอย่างรวดเร็ว ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือเจตนาปรมาจารย์ลู่คุนและฮูหยินหูกู่ต่างพากันพุ่งร่างถอยหลังไปทางด้านซ้ายแยกตัวออกห่างจากหานชิวอย่างรวดเร็ว ทิศทางการพุ่งดิ่งลงมาของวานรยักษ์ขนทองยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอีกทั้งความเร็วในการพุ่งลงมายังเพิ่มขึ้นอีกหลายส่วน หานชิวถอยหลังไปด้านข้างในเวลาเดียวกันนิ้วทั้ง10ก็เคลื่อนไหวไปมาประกายแสงสีขาวบนร่างพลันเปล่งแสงสว่างเจิดจ้า จากนั้นจึงหลอมรวมควบแน่นกลายเป็นม่านแสงสีขาวชั้นหนึ่งห่อหุ้มปกคลุมไปทั่วทั้งร่าง คลื่นผันผวนแห่งกฎเกณฑ์อันแข็งแกร่งขุมหนึ่งแผ่พุ่งออกมาจากม่านแสงสีขาวอัครเวทสีขาวมากมายนับไม่ถ้วนบินออกมาทั้งยังหมุนวนอยู่รอบร่างของหานชิวอย่างต่อเนื่องไม่หยุด ทันใดนั้นหานชิวพลันอ้าปากพ่นผลึกน้ำแข็งสีขาวที่ประณีตงดงามก้อนหนึ่งออกมาภายใต้กระแสหมุนวนอย่างรวดเร็วของผลึกน้ำแข็งอัครเวทสีขาวมากมายพลันบินออกมาอย่างต่อเนื่อง จากนั้นจึงหมุนวนควบแน่นกลายเป็นมังกรน้ำแข็งสีขาวยาว10 กว่าจ้างตัวหนึ่งในพริบตาเขี้ยวขาววาววับกรงเล็บกวัดแกว่งไปมาท่าทางข่มขู่คุกคามยืนขวางทางประจันหน้ากับวานรยักษ์ขนทองที่พุ่งดิ่งลงมา วานรยักษ์ขนทองแค่นเสียงเย็นชาคำหนึ่งพลางชกออกไปหนึ่งหมัด ทันใดนั้นพลันมีเสียงดังสนั่นราวกับเสียงฟ้าร้องลำแสงสีทองกลุ่มหนึ่งพุ่งออกมาจากกำปั้นของวานรยักษ์ชั่วพริบตาก็กลายเป็นเงากำปั้นสีทองขนาดเท่าภูเขาสายหนึ่งพุ่งตรงเข้าหามังกรน้ำแข็งสีขาวอย่างดุดัน มังกรน้ำแข็งสีขาวอ้าปากกว้างพ่นลำแสงสีขาวหนาทึบสายหนึ่งออกมา มวลอากาศสีขาวอันหนาวเย็นแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างทั่วทุกทิศทางราวกับคลื่นพายุที่ปั่นป่วนน่าสะพรึงกลัวไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดก็บังเกิดเสียงดังกึกก้องขึ้นในความว่างเปล่าแผ่นน้ำแข็งเย็นแยะเยือกปรากฏขึ้นมาท่ามกลางความว่างเปล่า เงากำปั้นและลำแสงสีขาวปะทะกันอย่างแรงจนเกิดเสียงดังสนั่นสั่นสะเทือนฟ้าดิน ลำแสงสีขาวระเบิดออกไม่สามารถต้านรับการโจมตีได้แม้แต่ครั้งเดียว เงากำปั้นสีทองหยุดยั้งชะลอลงชั่วขณะจากนั้นจึงโจมตีเข้าใส่มังกรน้ำแข็งสีขาวต่อไปในทันที ตูมเสียงดังสนั่น มังกรน้ำแข็งสีขาวระเบิดออกในทันใดกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กละเอียดปลิวไสวไปทั่วท้องฟ้าพลังไร้รูปขุมหนึ่งระเบิดออกมาตามมาด้วยคลื่นพลังไร้รูปขุมหนึ่งแผ่กระจายกวาดซัดออกไปทั่วทุกทิศทาง ชั้นแสงสีขาวบนร่างของหานชิวในเวลานี้ราวกับเป็นชั้นกระดาษบางๆก็ไม่ปานร่างของหานชิวถูกคลื่นพลังไร้รูปอันมหาศาลนี้พุ่งลงมาจากฟากฟ้าปะทะเข้าใส่ร่างอย่างแรงราวกับถูกอุกกาบาตพุ่งเข้าชนจนร่างร่วงหล่นตกลงไปในท้องทะเลเบื้องล่างจนน้ำแตกกระจายเป็นผืนใหญ่ ร่างของวานรยักษ์ขนทองสั่นไหววูบหนึ่งกำลังจะไล่ล่าติดตามต่อไป ในเวลานี้เองบนท้องฟ้าสูงที่อยู่ใกล้เคียงพลันมีเสียงบุรุษผู้หนึ่งดังขึ้นมา สหายนักพรตหลิวโปรดยั้งมือสักครู่เรามาเจรจากันโดยสันติเถอะ แววตาของวานรยักษ์ขนทองสั่นไหววูบหนึ่งจากนั้นจึงหยุดร่างลงเงยหน้ามองขึ้นไปบนท้องฟ้า เงาร่างสองร่างบินมาจากที่ห่างไกลออกไป จากนั้นจึงมาหยุดร่างลงตรงหน้าวานรยักษ์ในจุดที่อยู่ห่างไปไม่ไกลนักนั่นคือปรมาจารย์ลู่คุนและฮูหยินหูกู่ ฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงว่าท่านจะแข็งแกร่งทรงพลังถึงเพียงนี้นับถือนับถือปรมาจารย์ลู่คุนกล่าวอย่างยิ้มแย้มพร้อมทั้งยกมือคำนับ สหายนักพรตมีความแข็งแกร่งทรงพลังเช่นนี้ตามกฎของทะเลวายุทมินแล้วพวกเรายินดียอมรับสิทธิ์ของท่านในการควบคุมเกาะหมอกอทมินแห่งนี้การต่อสู้ในวันนี้ก็ให้ถือว่าเป็นเพียงเรื่องเข้าใจผิดกันเท่านั้นหากยังดำเนินต่อไปล้วนไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้ใดทั้งสิ้นมิสู้หยุดมือแต่เพียงเท่านี้เถอะไม่ทราบว่าสหายท่านคิดเห็นเช่นไร ฮูยินฮูกู่เอ่ยเช่นนี้ออกมาขณะที่สายตาจับจ้องไปที่วานรยักษ์ วารนรยักษ์ขนทองหรี่ตาลงเล็กน้อยประกายแสงสีน้ำเงินสายหนึ่งว่าผ่านไปในแววตาพลางขมวดคิ้วเล็กน้อยโดยไม่เอ่ยอันใดออกมา คลื่น เงาร่างหนึ่งเหินบินขึ้นมาจากพื้นผิวทะเลในจุดที่ห่างไกลออกไปนั่นคือหานชิว ลมปราณของหานชิวอ่อนโทรมลงไปอย่างมากเห็นได้ชัดว่าได้รับบาดเจ็บไม่น้อย ปรมาจารย์ลูกคุณเพ่งสายตามองไปที่หานชิวพลางเอ่ยวาจาด้วยน้ำเสียงห่างเหิน ตอนนี้สหายนักพรตหานได้รับรู้ถึงอิทธิฤทธิ์ของสหายนักพรตหลิวแล้วเชื่อว่าเรื่องอำนาจสิทธิ์ขาดในการควบคุมเกาะหมอกทมทินของสหายนักพรตหลิวท่านคงไม่มีข้อโต้แย้งอันใดกระมัง หานชิวนิ่งเงียบไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงหัวเราะฮ่าๆแล้วเอ่ยขึ้นมา ความแข็งแกร่งของสหายนักพรตหลิวทำให้ผู้แซ่หานได้เปิดหูเปิดตาอย่างแท้จริงแล้วในใจมีแต่ความชื่นชมเป็นอย่างยิ่งสหายนักพรตหลิวสามารถควบคุมเกาะหมอกทมินต่อไปได้ผู้แซ่หานไม่มีข้อโต้แย้งแต่อย่างใด วานอนยักษ์ขนทองจ้องอย่างลึกซึ้งไปที่หานชิวครู่หนึ่งจากนั้นจึงกวาดสายตาไปยังร่างของอีกสองคนนั้นเพียงเห็นประกายแสงสีทองสว่างขึ้นบนร่างวาบหนึ่งจากนั้นร่างของวานอนยักษ์พลันหดตัวเล็กลงอย่างรวดเร็วจนกลายร่างเป็นมนุษย์ดังเดิม หานลี่แค่นหัวเราะออกมา เมื่อครู่นี้ผู้แซ่หลิวได้บอกไปแล้วว่าตัวข้าไม่ได้มีเจตนาที่จะต่อสู้กับพวกท่านทั้งสาม ในเมื่อพวกท่านทั้งสามเต็มใจรามือไปเองถ้าเช่นนั้นก็แล้วกันไปเถอะ หลังจากหานลี่เอ่ยเช่นนี้ออกมาบรรยากาศกดดันรอบข้างพลันผ่อนคลายลงหลายส่วนด้วยรอยยิ้มนี้ของหานลี่ ปรมาจารย์ลูกคุณเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย สหายนักพรตหลิวพวกเรานั้นถือได้ว่าไม่ต่อยตีย่อมไม่รู้จักกันขุมกำลังทุกแห่งในน่านน้ำทะเลวายุทมินมักขัดแย้งไม่ลงรอยกันอยู่เนืองๆพวกเราทั้งสี่เกาะตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันในอดีตยามที่สหายนักพรตะหลัวเหมิงยังอยู่นั้นมักให้ความร่วมมือร่วมรุกมาทารวยด้วยกันในตอนนี้สหายนักพรตหลิวเพิ่งรับหน้าที่ดูแลเกาะหมอกทมิละต่อไปภายหน้าพวกเราคงต้องสร้างความสนิทสนมคุ้นเคยกันให้มากขึ้น หานชิวพยักหน้าเล็กน้อยพลางเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่แฝงในยกยอปอปั้นอยู่ในวาจา ใช่แล้วคนเช่นพวกเรานั้นไม่มีผู้อาวุโสระดับสูงคอยชี้แนะให้คำแนะนำในการฝึกฝนบำเพ็ญเซียน ดังนั้นพวกเราจึงได้แต่ฝึกฝนบำเพ็ญอย่างหนักตามลำพังเท่านั้นย่อมจำเป็นต้องติดต่อกันให้มาก ในบางครั้งพวกเราหลายคนก็จะมารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความเข้าใจในการฝึกฝนบำเพ็ญเซียนหรือจัดการประชุมกลุ่มเล็กๆเพื่อพบปะสังสรรค์สนทนาแลกเปลี่ยนกันสหายท่านอายุยังน้อยก็สามารถฝึกฝนจนมาถึงระดับนี้ได้ต่อไปภายหน้าย่อมมีโอกาสสูงมากที่จะทะลวงขึ้นสู่ระดับเซียนทองได้ สำหรับพลังแห่งกฎเกณฑ์นั้นท่านจำเป็นต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจเพิ่มเติมให้มากขึ้น แววตาของหานลี่เป็นประกายขึ้นเล็กน้อยจากนั้นจึงพยักหน้า ถ้าหากผู้แซ่หลิวมีเวลาย่อมต้องไปร่วมด้วยอย่างแน่นอน จบตอนที่99